เออสวย
มันไปห่างคา
จังหวะตัวนึงนะ
เหลือทั้งบ้านเหลือทั้งบ้านอยู่กลางเดินดาวสอง
ระวังได้ระเบิดเด้อ
สอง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 
Double kill.
มันตั้งระเบิดไว้
จะเฟิร์มนะหัวหน้า ทั้งบ้านนั่นแหละ ใต้ล้างใต้ล้างมันขึ้นไปหาตัวแล้ว2,000เจอ
มันอยู่สองนะ
เออ
2,000พยายามสังเกตสังเกตหมอ โอ้ยหนัว สังเกตตัวไปดังลี่เห็นอย่างนี้
มันลงตัวนั้นลงหลังตัวนั้นไก
สวย ยิงมันสวย สวยครับ
ซุปอะไรซุปอะไร
อยู่บ้านนี้ตัวนึงไง
Quadra kill.
มีอยู่บ้าน
ยังเหลือยังเหลือยังเหลือแป๊บนึงยังเหลืออยู่แป๊บนึงเขาจะตาย
ยูทูบซุปบีนะไอ้มันยูทูบซุปเออสวย
บาลางนี่นะบาลางนี่นะตัวหนึ่งนะ
ไอตีไปเลยไอตี ยิงหลังได้ออกขวาออกขวานะ มันยิงกับไอ้มันแมมอยู่ตู้ซุปฮะ
มันเจ็บหลายมันเจ็บหลาย เอ้ากูตั้งไงว่าแล้ว เจ็บหลายเจ็บหลายอย่างไง
เก็บลายเขาอะไรก็
ไอตียาเยี่ยมระเบิด
มันอยาก
ไอตีเอ้ย
เจ๊ก็ไม่ไปซอยเจ๊
เดี๋ยวจะผมมีปืนไอ้
เตี๋ยตัวล้มบักโดนแล้วตัวคือไม่มีปืนเตี๋ยตัวเฮ็ดอย่างอยู่
มีบาเลตแต่ตัวเดียว
โอ้ยเอาเอ็มโฟไปซาดกันไรมันยิ่งซอยกันมันตายอยู่ดอก มาทันละ ทันละ
อือฮึ
หลัง
เดี๋ยวไอตีได้
ผมก็เล่นเซิร์ฟสินโฟเหมือนกันครับครับผม มาได้นะ
เตี๋ยตัดสินใจไว้ไว้เตี๋ย
อยู่ทั้งบ้านอยู่ทั้งบ้าน
ใจเย็นหมอตัววิสติตัว เตี๋ยหาปืนได้ไหมเตี๋ย
ได้แล้วไอ้แต่ว่าออกก็ได้
คือว่า
อยู่ทั้งบ้านเนี่ย
สวยสวย โซมเฮ้าน่ะมีปืนชาจนน่ะนะมองไงว่า ได้คือได้เล่นรหัสบาท รหัสบาท
ตีทำไว้ก็ดิเตี๋ย เตี๋ยจะมาชุบบูเลยเตี๋ยตัวเพื่อปืนไปเตี๋ย
เจ้าดีดไปซอยทีเลย ลงไปทำไมล่ะ
ตัวดึง
มา
ดีดขึ้นทั้งหลังคา
เดี๋ยวชีวิตลงสุสานเด้อไม่ช่วยตี
เจ้าดีดไปฮอนเจ้าดีดไปฮอนดีดทั้งหลังคา
โอ้โห
อ่า
ก็เราละ
เออหันมาไปหันมาไปเออ
ตัวสองตัว
โอ้กูบ่ทันว่ะ แม่งเอ้ยหันมาไปไอ้ตายแล้วเอาเลยเด้อมันนี่ซุปเลยแล้ว
ออกอะไรได้
ซัว
เพราะว่ามันเจ้าสิมาซอย
กักสิไปบ่ได้เด้อสองตัวคนบ่หัน บ่หันเขาออกบ่ได้เขาออกบ่ได้ มันออกมาได้มันออกมาได้มัน สัวอดีบักเตียกับเตียตัวกตีซ่าข้างซ่าเนี่ยตีเว้ย เอาหน่อย เตียจะไปชุบมูจนแล้วแล้วเตีย เอ้ยเอาสวย3,000มัน2,000ไปงานบักซุปเลย2,000
เอาเลยเลย
มันยังมีอีกตัวนะยังมีอีกตัวนะ
มันชุบเลยนะ
โอ้มันชุบว่ะ
เออไปงานบักซุปมันไหมได้ปะ
สองตัวเลยนะ
เอาไหมเอาไหม ออกหาบักซุปกัน
โอ้ได้เรียนหนึ่ง
เออสวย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 ตึงไว้ตึงไว้ตึงไว้ มีหนาตัวหนาตัว2,000 มีคนน่ะ
เยอะ
เออ ตัวไม่ต้องไปดัดเอามาดอกหมอแลนเข้าบ้านรถหมอไม่ต้องไปงึ้งงักเลยหันสูบอะไร หาจังหวะจูไปหามึงยู่รถ ตัวไปได้ไปแลนไปกลางเลือดหมอคิดยังบอกอ่ะ
บ่ได้อยู่เลย
สวยมีสติไว้แมน
สิพยายามสิหนี
แบบว่าเล่นเองให้ได้ไหมแมนเล่นเองได้แบบเขารู้ว่าเขาต้องไปใส่ยังสิแมนเล่นเองรถสัวกันสิ <laughs> เมียงเอ้ยเขาออกมาได้เมื่อกี้กูซูบแล้วแมงเอ้ยกูสิ กูสิพันหยงพันหยาอย่างกับบ่ได้เลยเมื่อกี้
รหัสขายบ่คนละเซิร์ฟกัน หาไม่เล่น
เดี๋ยวด้วย
เย้ย
บ่เซิร์ฟรหัสเดียวเล่นได้เหมือนเซิร์ฟเด้
โอ้ย2,000เมื่อกี้มันก็อยู่หม่องชูบอยู่ตัวแรกมาอย่าง
พอคิดว่ามันออกแล้วมันชุบแล้วนะ
โอ้ โอ้ยอย่าไปคิดว่าอย่าไปคิดว่า
รหัสนี่มันเป็นรหัสเซิร์ฟสิงคโปร์ อะไรอย่าง
ไปบ่เนี่ยเหลือตัวผู้เดียวได้มั้งแม่ไหมฮัน สูตีเขากัน พยายามเล่นเองไงมันได้ก่อนนะสูเป็นคันเล่นเองได้แบบจังหวะเขาคิดเองได้ไหมเมื่อกี้ได้อยู่เด้มีตัวไหม อีห่ามันชุบมันชุบ โอ้ยกูไหนวะอีห่านี่ อีห่านี่เขายิงมันดาวเธอนึงเหรออีห่านี่แหละ ห่านี่แหละอันนี้มู เขายิงมันดาวเธอนึงแล้วมันจะกูมาชุบไปซิไปรถ อันนี้
เอา
จอบไปโดดจอบที่แถวอีห่านี่ อันนี้อีห่านี่ เอออีห่านี่มีเหรียญมาเฮ้ย
ไป
มูมันนะระวังมูมันนะ เอามูมันนะเออ
เนี่ยมันคนละเบอร์กันครับน้อง
ได้ยินแล้วเลยครับผม
Double kill.
เออ อีนี่ละเขายิงมันดาวอีห่านี่แหละมันอยู่หมองนั่นนะ มูมันถือเขาอ่ะ มันมีอย่างปะ
นี่ ต้องสมมันก็ได้นะเดี๋ยวไป
เออ ไม่หยาบะล่ะได้อยู่หรอกวะวกไก่อยู่
นี่มันปกติมีคนตามจำเดียวเนี่ย
อย่าบอกตายมาดีแล้วตัวมึง <laughs> ลงมาฝ่าก็ได้ปืนแล้วไหนเอาดีๆนะหมอแมน
เนี่ย
จะปลาเหล็กบอกเดียว ลงไป
เบื้องอาจจะบอกสูตร คันคิดจังบอกจากว่าเขาลงอ่ะ เขาเล็งใส่ปืนเลยอ่ะ แล้วเขาก็สิได้ปืนเร็วกัน
ทอดเนื้อมันค่าเหี่ยวก็ในเศร้าอยู่ในทอดเนื้อ
โอ้ข่อยเลยข้าจังนึงข่อยหันบ่ไปเลยจักเป็นไม้อย่างเวลาข่อยยิงคนอ่ะข่อยหันบ่ไปเมาข่อย
มันร้อน แต่ว่ากดยิ่งอ่ะมันสิหันมาได้
หันบ่ไปไปหันดากให้เขาอ่ะทั้งที
และส่วนลายเนี่ยเวลาเก็บของ
เราต้องรีบมองไปไหน
มักเป็นแบบเก็บของแล้วก็เวลาเข้าตู้มันจะมักเป็นแบบนั้น มันหันบ่ไป หลังจากออกจากตู้แล้วมันบ่ไปเลย ต้องเอา
มาจอไป
คนละดวงสองดวง
สัวปืนเขากับบ่แซ่บมั้งรถ ขันเขาบ่รวยเขาก็ ต้องรวยแหละมันเล่นยากกันเออ
เดียว
เข้าเร็วนะตัวนี้
มาเบิ่งขอดสองมันสิเร็วขนาดใดนะมันสิแรงขนาดใด
ฟ้าเอาฟ้าเลย
อัน
โอ้ยปืนนี่นัดละ400บ่ได้สู
นั่งนั่งนั่งไอ้ที่นั่ง ยิงแห้ง นั่งนั่งเออเด็ก คันยืดนานๆบ่เอง
เรียบร้อยเรียบร้อยมันจะกี่ตำไหน
เกินไปนะ
ใจสุดท้ายเลย ปั๊มยาก่อน
หาไม่พอนี่จะตายวะ
จะว่าบอดอปอีกแล้วเด้อ AW
เข็มฉีดยาอยู่นี่นะเข็มฉีดยาอยู่นี่นะ
อันนี้ลูกซองอีกนะ
โอ้สงสารไอ้ตี สงสารอ่ะไอ้ตีนี่
ไปเข็มฉีดยาสวยมันรวยกับหมองกับเปียง รวยบ่บ่เนี่ย
สวย ด้วยก็มองด้วยก็มองยิ่งแม่งตัวเดียว อีกสถานการณ์เลยไอ้ว่าจะเป็นทำไม
สกามาดิสกาสวย
มึงมาไหม
เอา
มีตัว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 
ตายหมดเลย
เออที่พูดแต่ว่ามาพูดเดียว
คือกล้าบักปอบเนี่ย
ที่ไหนพูดไหน
ไอ้ว่าแม่ แบงค์ใหญ่ไอ้ว่าแม่เออไอ้บอย
นี่อยากตายสองอะไร
ยาใหญ่เต็มอยู่เด้คือบ่เก็บเอาตียาใหญ่เต็มอยู่เด้ตัวคือบ่เก็บวะ
บอกว่าไอ้ว่าบอกวิท
อ๋อคือว่าเป็นยาซั่นน่ะ ไอ้ว่าหน่วยเดียวเด้อ
ไอ้ว่าอะไรเนี่ย
ไอ้ว่าไอ้ว่า
ไอ้บอย
มันว่าไอ้ว่าก็ว่าไอ้ว่าแล้ว เด้อทีมรุนคิรินยี่หนึ่งนะ
สวยสวย
โอ้ย ได้อยู่มันวางระเบิดเลย
ยัง
ระเบิดระเบิดบ่
เอา
อะไร
ระเบิดว่างไปเลย
เกาะหายเลย
ก็หายได้กู
เอาเจ้าผู้ปัญหาขอชู
มาซื้อ
ได้
ระเบิดอีกระเบิดอีก มันวางไว้ซุมุมเลยสมหาเนี่ย
ไว้เหยียบปะ เป็นรถกระบะวะ
เอารถนะ
แต่ว่ามัน10 วิเหรอ
ตีบ้ง
ต้องนั่งในไอ้บ่แม่นจะยิงไหวนะ
หนาเฮาเด้อทางขึ้นนี่เด้อ
ตายไว้ถ้าบ่นั่งบ่ได้นะ
ทางขึ้นนี่เด้อทางขึ้นพีกเด้อ
มาเร็วมาเร็วผม มันล้อมผมอยู่ ตามเลย
เอาไปไหนจีคือว่ามันยิงไปมูนี่แหม่ยังไงแล้วเขาวงมาไหนเนี่ย
ทางขึ้นพีกทางขึ้นพีกทางขึ้นพีกอ่ะ
นี่มันดังหนาวงเลยเนี่ย
เออนี่แหละมองก้อนหินมองก้อนหินเมื่อกี้ เออ แวบแวบเมื่อกี้เหรอมันยิงอ่ะเออ
ไม่เห็นมั้ย
มันอยู่นี่แล้วไปใช้หรอ
มา airdrop อ่ะมา airdrop
โคโนข้างหน้าโคโนข้างในไหมโคโนข้างหน้า
เออเอาหน่อยเอามัน เอาเนี่ยเอามันนะ
เรื่อง
มองไหนอีก
คุณถึงเทิงเขาลงเลย
โอเค เออกำลังแล่นลงมาเฮ้ย
มาแล้ว
โอ้ข้างบนจะใช้ตัว
ถึงกับไหลด้วยสูพีก็ยังเหลือนะบ่ได้เบิดนะ
เนี่ย
Page.
ตายได้บ่
เอาวง
บักดีตายเลยอีกบักนึงดาวโคตรตี
ฟรีได้ว่าฟรีนะ
แต่พวกมันแรงนะไอ้
Killing spree.
กูตายบ่กู
มามาเข้าวงมา
เออ
เจ้า
ไม่กล้าออกไปในคนเดียว
เพิ่นเลย
เฮ้ยรถมาขวามือ
ร่างกายเนี่ย เป่าล้างให้ก็ได้นะ
พิษปืน
เอาหายของให้เด็กหน่อยก็ได้ แต่ผู้ใด
หอนาฬิกานะหอนาฬิกาไกล
อ๋อในไก่พี่ตัวมันกำลังแลเขาวงเห็นนะไปดึงพัดใหญ่อยู่มันกำลังแลเขาวง
ได้
ห
มี
ไอ้
อ
มอเตอร์ไซค์นะมีมอเตอร์ไซค์นะ
ตีแว
มีมอเตอร์ไซค์นะตาย
อ๋อหลับ
โคโดโคโด
Spree. Spree.
คือเอ้า อยู่ใส่โอ้ข้างหลัง เอ้ามายิงกูอีก กูเลย มึงมายิงกูตีหือ มึงมายิงกูตีหือ
จุดไปไหม
เอาเปล่ายังเหลือนะ
ถึงไว้แล้วสวย ไอ้ว่าแดงไหมไอ้ว่าแดงไงเนาะ ต่ำมันเตี้ยต่ำแม่เตี้ย
อ่ะ
ไอ้แบบเย็นที่น้ำเอ้าว้าวโอ้ยก็มักนะ เข้มเข้มเนี่ย เข้มเข้มมันนัวดีครับ มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ เออ เออ
ตกมาเฮ้ยสวย
เออ
Killing spree.
ดีแล้วดีแล้วคุ้มไหม
เออ
มีศพมันบ่อยใส่ศพมัน
สวยสวย let's go นี่ก็โคตรอ่ะเฮ้ย สวยแม่งสูตรเยอะเนี่ย ต้องเรียนนั่นสูตร
มันมีตัวหนึ่งมันขี่รถจี๊ปไปนะ
ใส่ใส่
ขี่รถจี๊ปไปเขาว่อง เนี่ยปล่อยกระสือบ้านนี่
จังหวะ เอ้า
อย่างอ่ะ
โอ้ กำแพงไหมกำแพงมันยิ่งป๊อดโอ้สกิลกว่าดีรถเดือดคนเร็วเลย
ชุบอะไรวะชุบอะไรวะ
กำแพงบ้านกำแพงบ้าน
แล้วมันก็แลนมานี่แหละนะเขาอยู่บ้านอะไรกันมีได้สัวบ้านใกล้ๆเขาเนี่ย
เดี๋ยวผมลองมาไหนไกลยิงพี่
ไปสิเปาแม่ยังเอาอะไร
กำแพงโรงงานบ่โรงงานไม่นอยมีบ่
โอ้มันอยู่ชั้นบน ชั้นบนก็มี
ไปเงี้ยโน่นเดี๋ยวเอาร่วมผสมนี่นะ
ตกลงโรงงานมีบ่โรงงานมีบ่เมื่อกี้ บ่มีเนาะ
อีบึงนี่เห็นไหมไอ้บึงนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมีไหมทำมัน
4 5 6 7โอเค3ตัวอยู่ในบ้านเลยเดี๋ยว ในอยู่ในบ้านเบิดได้มั้ง
โอ้โหเต็มตีเลยครับ
ว่าเต็มที่เว้ยเขา4 5 6 7ชุบได้ว่าไอพี่300เหรียญ
ลองบะมีนะ
มาเอาเหรียญทำไม
มัน
โอ้ยมัน
เอาไอ้บอมแมมนะ
คือเรียนดีแต่ว่า
มันมีตีเศษทีนึงนะมันยิงดักยิงดัก
มาได้วะออกว่าได้ละไปว่าได้
มันก็ยิ่งไหนวะเนี่ย ไปเรียนมันนี่
มันมีตีเศษยิงหลังอ่ะ
ไปเรียน
มีต้นมะพร้าว
อันนี้ตีเสียดแมน ไอ้ว่าเหลือ2หน่วยนึงนะเดี๋ยวมันมี
อยู่บ้านสองตัว สองหรือสามอ่ะ
อี
แต่มันถือไปนะมันถือไปนะ
บึงนี่คือ
2,000ต้องออกมาฟังพี่นะ
เอาไปให้ไกลสองพัน
อีบึงขาฝากขามันก่อนมาอ๋อเน็ตเจ้าปิ่งเออว่ะ แม่นนะ
อีเบิ่งนั่นนะมันยิงบ่มกันกันไหนมึงอ่ะ
เขียวเขียว
แต่ซื้อไปแล้วมันซื้อไปแล้ว
เอา
เออบักนี่แหละมันรัก
ซ้อมมือนี่
ครับ
ตองแล้ว
ยิงไหนยิงไหนไอ้ว่าเหลือหน่วยเดียวนะ
ยิงตูดผมนะ
เดี๋ยว โอเค
RPG ไปเลย มันต้องเนื้อตัวหนึ่งสองพัน
อืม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 
มันต้องขอมือตัวหนึ่ง อีเบิงอีเบิงอีเบิง
เรื่องต่อมาแล้วที่น้องมาแล้ว
มันไปบนแอร์ดรอปนะ2,000
อยู่ดาวที่เรื่องจังหวะนี้ระเบิดเตะขึ้นเลยนะ ไอ้อีเวิงอีเวิงมันติดทุกนะ น้องนี่นะ นี่นะเอามันนะ เออเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
โอ้ยอีห่ามเอ้ยกูไม่ได้ว่าแบบนี้วะ
ช่วยเลย
เหลี่ยมหลังงานเนี่ยมันจิถาจะแบบว่าจังหวะลอยอย่างเดียวเลยเนี่ยมันถึงบอกควันมูเนี่ย
เออ บึงมันจีจอบแบงจอบยังอีห่าเนี่ย
มันลอยตูดมันอย่างเดียวเลย